ขอบคุณสำหรับเสียงเชียร์มากๆเลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าพวกเราทั้ง 9 คนตื่นเต้นมากๆ
ทั้งเก้าคน
แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาแสดงในวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะอ่าแบบว่าเสียงเชียร์ดังมาก ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์ที่พวกเราได้เพิ่งแสดงเสร็จไปเมื่อกี้ชอบใช่ไหมคะ ขอบคุณมากเลย
แซ่บไหมคะเลิศไม่เลิศจบเกม
จบ
อะไรนะคะ มีคนบอกขออีกรอบ
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าอีกรอบก็ทุกคนมาเต้นเป็นเพื่อนเราด้วยละกันนะคะ
จริง
โอเคค่ะ ก็จริงๆแล้วเพลงนี้นะคะพี่เอิร์ธ Must Be Now ของพวกเราก็เป็นเพลงที่พวกเราสมาชิกทั้ง 9 คน
ไหวไหมคะ ไหวไหม
กี่คนนะคะ กี่คนนะคะ พวกเราสมาชิกทั้ง 9 คนนะคะ
ค่ะ
มุ่งมั่นตั้งใจใส่ใจ
ใช่ ส
ถวายข้อุเข่าและข้อหลังให้กับเพลงนี้มาก
ด
ๆ
ๆ ใช่แล้วค่ะ จริงๆ พวกเราก็พวกเราเด็กๆ น้อยทุกคนเนี้ยค่ะก็ตั้งใจ
จริงค่ะ
เด็กน้อย
อืมเงียบเงียบวันนี้มันเกิดเงียบ วันนี้เด็กๆ อย่างพวกเรานะคะ ตั้งใจเต้นมากซ้อมกันมาอย่างดีเลย ถึงแม้จะเต้นผิดไปนิดนึงขอโทษด้วยค่ะ
เอออ่ะ เดี๋ยวเรามาถามเพื่อนๆสมาชิกเราบ้างดีกว่า ไอ้ที่เขาพูดกันมาว่าเฮ้ยซ้อมหนักมากถวายร่างกายมากมันเป็นยังไงคะนิกกี้
อ่า
เรียกว่าถ้าถามถึงความหนักหน่วงเนี่ยอ่ะก็หนักอยู่แต่ด้วยความที่พวกเรานั้น Must Be Now เป็นเซมบัสึที่เลือกโดยคะแนนสอบเป็น ก็ค่อนข้างที่จะชิลๆหรือเปล่า
เพราะอะไร เพราะอะไรพี่มีนเพราะอะไรนะ เพราะอะไร เพราะเราเป็น
ตัวแม่อะไรอ่ะ
อ่าอ่า
จบเกม
เราเป็น main dance ไง
อ๋อ
main dance เออ
จบเกมแล้วที่มาอยู่
เต้นเลิศอะเนาะ
เออ
เลิศ
อะอยากถามถึงความหนักหน่วงสักนิดนึง
มีมี
ขอสาธิตแบบบางท่าที่คิดว่าแบบยากที่สุดหรือแบบปวดหลังที่สุด
example
นี่
หน่อย
ฝั่งฉันขอขอส่งคนหนึ่งได้ไหม
จริงๆลุ้น ได้ของฝั่งหนูก็มี
อ่าได้ค่ะ
ได้
ฝั่งหนูเป็นไงอ่ะน้องแพทก่อนไหมน้องแพทว่าไงลูก
พูดกันเลย
อ่ะ
ตัวแทน Gen 4ของเรา
พี่เพชรก่อนเลย
ก็ไม่ค่อยจะตัวอ่อนเท่าไหร่
อ่า
พี่แพทเผื่อข้างหลังไม่ได้ยิน อันนี้จะเป็นการ example หนึ่งในท่าเต้นของเราที่เราถวายหลังและหัวเข่าให้เพลงนี้นะคะ
ใช
ถูก่ต้อง เอ้ยฝั่งน้ำเงินฝั่งแดงพอดีด้วย
อ่าเดี๋ยวให้ให้น้อง
Battle
sample ให้ดูว่าท่าไหนที่รู้สึกว่าพวกเราเนี่ยหลังหักกันบ้าง
เออ
อ่ามาท่าแรกเลยค่ะน้องแพทได้แก่ เออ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 
โอ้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 เฮ้ยมันลองอีกไม่ใช่หรอ
เออ
ใช่ไหมพี่ออนไหนพี่ออนลอง
เดี๋ยวจริงๆมีคนลงได้อีกมีคนลงได้อีก
โอ้ ขอท่าเมื่อกี้แล้วขอเพิ่มด้วยโอ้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 ไม่อยากเทนเลยแผล
มาอีก มาอีก
แผล
มาอีก มาอีก
พี่อันนี้คือ standard ป่ะ
นิดเดียวนิดเดียว อันไหนเจโอโอโอ
แบบพี่พี่เอิญพี่เอิญ
โอโอ
อ๋อ พี่เอิญเขาเป็น The Matrix อยู่อย่างงี้ The Matrix
อ่ะ
เออ
อ่ะ เรา example ท่าแล้วใช่ไหม เรายังไม่ได้สัมภาษณ์
ค่ะ
center ใหม่ป้ายแดงของเราเลย
ใช่
อยากทราบว่าความรู้สึกตอนได้รับเป็น center เพลงนี้รู้สึกยังไงบ้างคะแบบแบบแรกเลย
ตอนแรกก็ตกใจค่ะว่า เอ๊ะ ได้เป็น center ด้วยตกใจหนึ่งก่อน กับตกใจสองคือเพลงนี้เหรอ พี่เชอร์เพลงนี้เหรอ Must Be Now เหรอ มาท่าแรกมาเลย มาเลย
ตั้งแต่ verse หนึ่ง
ตั้งแต่วันหนึ่งเมื่อกี้เต้นผิดเลย เสียใจมาก เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าทุกคนค่อยมาดูใหม่นะ
เฮ้
ได้ปะ
ย
ฝากฝากไว้ก่อนถ้ามีโอกาสหน้าต้องมาดูท่านี้หนูจะเต้นให้ถูก
อ่า
อ่ะดีใจมากๆค่ะ แล้วก็แบบว่าดีใจมากที่แบบว่าเราได้มีสายเต้นทั้ง 8 คนนี้มาอยู่ด้วยกันในเพลงนี้แล้วแบบตอนแรกคิดไว้เลยว่าแบบเพลงมันต้องออกมาดีมากแน่ๆเลย เพลงออกมาดีไหมคะทุกคน
อ่า
เห็นไหมล่ะ
ฟังแล้วอยากเขย่า must be now
เลย
ใช่เพลงนี้ก็เป็นเพลงเต้นเพลงหนึ่งยังไงอยากให้ทุกคนลองไปฝึกเต้นกันมาด้วยนะคะ
อ่ะลอง ใช่ อ่ะใช่
อ่าไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวมี
เนี่ยจะได้
challenge ใน TikTok
ถูกต้องเยิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราส่งตัวแทนจากบ้านของเราไปก่อน ให้ทุกคนได้ดูว่ามันเป็นเอาไม่ใช่
เออหมอ
นี่เอาพี่เอาพี่ยาหยีไปเต้นด้วยเลย
เออใช่ไหม
ดาวแดนอีกคนหนึ่งของเจนสาม
ใช่
ต้องเต้นแล้วแบบแท็กมาแบบ must be now th นะคะ
อ๋อ
คือทุกคนต้องสังเกตก่อนว่าพวกเราเนี่ยผมยาวกันนะ แต่ว่าเต้นไม่แรงเท่าคนผมสั้นคนนี้
จริง
เขาสะบัดแบบที่สุดจริง
ชีสะบัดผมทิพย์
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วยาหยีผมยาวสุดนะ
จริง
อ้าว
อ่าไม่เป็นไรนะคะ วันนี้พวกเราก็
ใช้ได้ใช้ได้
ก็เต้นหนักหน่วงกันพอประมาณแล้วก็ซ้อมมากันค่อนข้างเยอะนะคะ
เออ
แต่ว่าไม่ได้มีโชว์เพียงเท่านี้แน่นอนค่ะพวกเรายังมีโชว์อีกหนึ่งเพลงนะคะ
เฮ้ยใช่
ที่เป็นเพลงใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะโอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
เฮ้ย ดังพอเหรอ
อ่ะอ่ะยังไม่พอหรือเปล่า
ดังพอเหรอ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะงั้นไปพบกับเพลงต่อไปได้เลยค่ะ